วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ กองพันอำมหิต โดย สยุมภู ทศพล ผมเป็นไต้กงเรือโชคทวี คุณเป็นกัปตันเรือมายาเกวสใช่ไหม เมื่อเห็นกัปตันมิลเลอร์ ยังคงนิ่งเหมือนกับทองไม่รู้ร้อน ชายคนไทยร่างเล็กซึ่งอ้างตัวว่าเป็นไต้กงเรือโชคทวี ก็กระซิบพูดขึ้นมาอีกเป็นคำรบที่สอง กัปตันเรือมายาเกวสใจเต้นตึกๆแต่ก็ไม่ได้พูดจาอะไรออกไปให้เป็นที่ผิดสังเกต สายตารอบชำเลืองไปยังทหารเรือเขมรที่สะพายปืน AK47 ซึ่งเกรอยู่ข้างๆและต่อจากนั้นเขาก็เดินผละออกมาจากใต้กงเรือโชคนาวีอย่างไม่สนใจใยดี เล่นเอาชายคนไทย ที่อ้างตัวเองว่าเป็นไต้กงเรือโชคทวีต้องมองหลังไปด้วยความเคลือบแคลงใจ ข่าวด่วนเกี่ยวกับเรือมายาเกวสถูกยึดศูนย์ปฏิบัติการของกระทรวงต่างประเทศสหรัฐในกรุงวอชิงตันเพิ่งจะได้รับรายงานตอนก่อนรุ่งอรุณของวันใหม่ สำหรับเจ้าหน้าที่ผู้เป็นเวรประจำวันถึงกับสับสนเพราะข่าวที่ได้รับไม่กระจ่างชัดเท่าใดนักใครโจมตีมายาเกวสโจมตีด้วยสาเหตุอะไร แต่พอรายงานผ่านนายเฮนรี่คิสซิงเกอร์ไปถึงประธานาธิบดีเจอรัลด์ฟอร์ด ซึ่งเพิ่งจะตื่นลงมาจากที่พักเวลาก็เลยเถิดไปจนกระทั่งถึง 7:40 น.ผมขอสายตรงสนามบินอุตภเปาพูดกับมิสเตอร์วิลเลียมรองหัวหน้าหน่วยข่าวกรองกระทรวงกลาโหม แทนที่จะออกคำสั่งใดๆ ท่านประธานาธิบดีสหรัฐกลับหันไปสั่งพลโทเบรนสโคคอฟนายทหารที่ปรึกษาเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งชาติซึ่งยืนอยู่ใกล้ๆแล้วต่อจากนั้นท่านประธานาธิบดีเจอรัลด์ฟอร์ดก็พาตัวเองขึ้นไปนั่งในห้องทำงานบนทำเนียบขาวด้วยท่าทางรีบร้อนโดยมีนายเฮนรี่คิสซิงเกอร์รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศเดินตามไปติดๆด้วยท่าทางรีบร้อนพอๆกัน ชั่วอึดใจใหญ่ๆเจอรัลด์ฟอร์ดและรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศก็เข้าไปอยู่ในห้องทำงาน ยังไม่ทันจะหย่อนก้นนั่งลงบนเก้าอี้ด้วยซ้ำไปเสียงกริ่งจากเครื่องโทรศัพท์ที่ตั้งอยู่บนโต๊ะก็ดังกังวานขึ้น ท่านประธานาธิบดีเอื้อมมือไปหยิบปากพูดหูฟังขึ้นมาอย่างชนิดแทบจะลืมหายใจ กับผมวิลเลียมพูดครับ ถึงแม้จะอยู่ห่างกันเกือบหมื่นไมล์แต่เสียงพูดของรองหัวหน้าข่าวกรองกระทรวงกลาโหมก็ดังกังวานอยู่ในหูฟังอย่างถนัดชัดเจน ทุกอย่างเรียบร้อยตามแผนหรือเปล่า ท่านประธานาธิบดีเจอรัลด์ ฟอร์ดย้อนถามกลับไปด้วยน้ำเสียงเร่งร้อน เรียบร้อยครับท่าน เสียงจากปลายสายตอบมาสั้นๆแต่ทว่าได้ใจความอย่างชัดเจน แล้วแผนต่อไปล่ะ ท่านประธานาธิบดีย้อนถามต่อไปอีกด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้น ตอบโต้การกระทำของเขมรแดงอย่างรุนแรงแล้วต่อจากนั้นผมจะส่งกองพันอำมหิตลอบขึ้นเกาะตังด้วยเรือดำน้ำนิวเคลียร์ รองหัวหน้าข่าวกรองกระทรวงกลาโหมสหรัฐอธิบายถึงแผนการที่จะปฏิบัติต่อไป และก็ดูเหมือนไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไปท่านประธานาธิบดีสหรัฐก็พูดขัดขึ้นมาเหมือนกับจะไม่แน่ใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้าบนเกาะตังมีขีปนาวุธของรัสเซียอยู่จริงๆการลอบขึ้นเกาะตังต้องมีอุปสรรคแน่ หน่วยระวังป้องกันรัสเซียจะต้องเข้มงวดกวดขันเป็นพิเศษ ผมกลัวการปฏิบัติการของกองพันอำมหิตจะล้มเหลว ผมรับรองประสิทธิภาพของหน่วยจู่โจมพิเศษจุดนี้ยอดเยี่ยมกว่าทุกๆชุดที่ผ่านมา ทุกคนเป็นทหารศูนย์สงครามพิเศษจากประเทศไทย มีความสามารถในก่อวินาศกรรมสูง ผมขอรับรองครับท่าน รองหัวหน้าข่าวกรองกระทรวงกลาโหมสหรัฐยืนยันประสิทธิภาพของทหารหน่วยก่อวินาศกรรมกองพันอำมหิตด้วยน้ำเสียงหนักแน่น2 ปีหลังจากกองทหารอเมริกันหน่วยสุดท้ายถอนตัวออกจาก vietnam ผมจำเป็นต้องส่งนาวิกโยธินสหรัฐหวนกลับเข้าไปสู่สมรภูมิอินโดจีนอีกครั้งหนึ่ง แต่ภารกิจครั้งนี้ไม่ใช่บุกเข้าไปช่วยเหลือมิตรประเทศเหมือนอย่างเป้าหมายทางการเมือง ที่วางเอาไว้เหมือนกับครั้งแรก เราส่งทหารเข้าไปเพื่อช่วยชีวิตลูกเรือสินค้าอเมริกันจำนวน39 นาย ซึ่งถูกศัตรูจับเอาไป เมื่อศักดิ์ศรีของชาวอเมริกันโดนเหยียบย่ำผมก็พร้อมที่จะตอบโต้ได้ทุกวิถีทาง ดำเนินการตามแผนของคุณต่อไปได้เลิกกัน ท่านประธานาธิบดีสหรัฐจบคำพูดทางโทรศัพท์ด้วยสีหน้าแจ่มใสกว่าเดิมอย่างสังเกตเห็นได้ชัด และพอวางปากพูดหูฟังโทรศัพท์ลงบนแป้นเครื่องโทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว ท่านก็หันมาพูดกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศด้วยน้ำเสียงเอาการเอางาน ผมต้องการให้คลังน้ำมันเชื้อเพลิงบนท่าเรือสีหนุวิลราบเป็นหน้ากลอง ฐานบินลับของรัสเซียที่เมืองเรียมล่ะครับท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศซึ่งเป็นผู้หนึ่งที่ทราบแผนอ่อยเหยื่อซึ่งหน่วยข่าวกองกระทรวงกลาโหมวางเอาไว้เป็นอย่างดีเอ่ยขึ้นมาด้วยดวงตาเป็นประกาย ถล่มให้หมด รัสเซียเพิ่งจะส่งมิก 23 มาประจำที่ฐานบินนั่น7 เครื่อง ถล่มทุกๆจุดพร้อมๆกันเลย เจอราลด์ ฟอร์ดย้ำคำพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ครับท่านผมขอคำสั่งอนุมัติให้กองทัพอากาศใช้ระเบิดสมาร์ท เข้าโจมตีสนามบินเรียมเพื่อเป็นการทดสอบระเบิดทำลายอันทันสมัยของเราไปพร้อมเสร็จ รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศขออนุมัติใช้ระเบิดทำลายมหาปลัยและก็ดูเหมือนไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไป ท่านประธานาธิบดีสหรัฐก็โพล่งขึ้นมาเหมือนกับจะเห็นชอบด้วย โอเค ก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ชาวโลกเห็นว่าถึงแม้อเมริกันจะถอนทหารออกจาก vietnam แล้ว แต่อย่ามาหยามศักดิ์ศรีกันง่ายๆแบบนี้ไม่ได้ ทุ่มกำลังและอาวุธแย่งชิงเรือและลูกเรือกลับคืนมาโดยเร็วที่สุด งบประมาณไม่อั้น เปิดห้องฉุกเฉินเรียกประชุมบุคคลระดับมันสมองของชาติด่วน พอสั่งการเสร็จประธานาธิบดีเจอรัลด์ ฟอร์ดก็เดินออกมาจากห้องทำงานมุ่งเข้าห้องฉุกเฉินเพื่อวางแผนถล่มแผ่นดินเขมรต่อไป ทำเนียบขาวต้องการแสดงให้ชาวโลกเห็นว่า สหรัฐยังมีกองกำลังที่พร้อมจะเรียกมาปฏิบัติการในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เมื่อไหร่ก็ได้ แม้ว่าจะต้องถอนตัวออกจาก vietnam แล้วก็ตาม ท่านประธานาธิบดีสหรัฐนายเจอรัลด์ ฟอร์ดพูดกับผู้นำรัฐสภาแห่งชาติภายในห้องประชุมด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ผมคิดว่าท่านประธานาธิบดีควรจะคอยต่อไปอีกสักเล็กน้อยก่อนสั่งการใช้กำลังนายคาร์ล อัลเบิร์ตโฆษกรัฐสภาออกความเห็นขึ้นมาด้วยสีหน้าวิตกกังวล และยิ่งได้รับการสนับสนุนจากนายไมค์แมนฟิลด์ผู้นำเสียงข้างมากของรัฐสภา ผู้ซึ่งไม่ทราบแผนการอ่อยเหยื่อของหน่วยข่าวกรองกระทรวงกลาโหมสหรัฐที่จงใจใช้เรือมายาเกวสให้เขมรแดงจับมาก่อน อีกด้วยแล้วก็ทำให้นายเจอรัลด์ ฟอร์ดถึงกับนิ่งอึ้งไปอย่างถนัดใจ เล่นเอาบรรยากาศในห้องประชุมเกิดความอึดอัดขึ้นมาอย่างช่วยเหลือไม่ได้ โอเค ผมคอยเท่าที่ผมจะสามารถคอยได้ ในที่สุดบรรยากาศอันตึงเครียดของห้องประชุมก็คลี่คลายลงเมื่อนายเจอรัลด์ ฟอร์ดยอมตกลงถ่วงเวลาเพื่อการติดต่อระดับทูตกับเขมรแดงผู้ซึ่งหยามเกียรติชาวอเมริกันยึดเรือสินค้าไปนั้น เราต้องมีการแถลงข่าวต่อผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ ผมคิดว่าขณะนี้เขมรแดงคงจะรอฟังการตัดสินใจของเราอยู่แล้ว นายคริสซิงเกอร์ผู้มีบทบาทสำคัญยิ่งสำหรับการประชุมครั้งนี้เอ่ยขึ้นมาด้วยเหตุผลอันน่าฟังเล่นเอาผู้ที่เข้าร่วมประชุมต่างก็เห็นชอบกันทั่วหน้า หลังจากปิดประชุมทางทำเนียบขาวก็ส่งโฆษกประจำทำเนียบนายรอนแนทเซน ออกมาแถลงข่าวต่อผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ต่างประเทศหลายสิบคน ซึ่งรอสัมภาษณ์อย่างกระวนกระวายใจอยู่แล้ว ท่านประธานาธิบดีได้เรียกร้องให้เขมรแดงปล่อยเรือมายาเกวสเป็นอิสระโดยทันที และหากไม่ได้รับการตอบสนองย่อมจะมีเรื่องร้ายแรงตามมาแน่ๆ หลังจากนั้นเพียงครึ่งชั่วโมง คำให้สัมภาษณ์ของโฆษกทำเนียบขาวก็เป็นข่าวใหญ่ไปทั่วทุกมุมโลกและแน่นอนเหลือเกินเขมรแดงจะต้องทราบข่าวดังกล่าวนั้นด้วยอย่างไม่ต้องสงสัย ขณะนี้ท่านประธานาธิบดีได้สั่งให้เรือพิฆาตคุ้มกันชื่อแฮโรอีโฮ และเรือบรรทุกเครื่องบินคอโรซีมุ่งหน้าเข้าน่านน้ำเขมรโดยด่วนแล้ว พร้อมกันนั้นโฆษกทำเนียบขาวก็ปล่อยข่าวในทำนองว่าขณะนี้กองทัพเรือแสนยานุภาพอันเกรียงไกรของสหรัฐที่อยู่ในน่านน้ำแปซิฟิกได้เคลื่อนกำลังเข้าไปยังน่านน้ำเขมรเหมือนกับจะขู่ขวัญอยู่ในที เล่นเอาผู้สื่อข่าวของหนังสือพิมพ์ต่างประเทศที่ชุมนุมกันอยู่ซึ่งหวั่นใจว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3ต้องรีบส่งข่าวเข้าต้นสังกัดของตัวเองชนิดแทบจะลืมหายใจเลยทีเดียว ถ้าเขมรแดงไม่ยอมส่งมอบเรือมายาเกวสและลูกเรือทั้งหมดให้แก่สหรัฐ การโจมตีอย่างดุเดือดจะต้องเกิดขึ้นอย่างมิต้องสงสัย แล้วเหตุการณ์จะลุกลามกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3หรือไม่ อีกไม่กี่ชั่วโมงคงได้รู้กัน